ยิงฮะ ยิงครับ ยิงอ่านฮะเกือบตายครับผม ยิงฮะโอ้ย เราแทงให้เพื่อนก่อน โอ้ยแต่หุ่นแดงไม่ได้ <laughs> เอาละไปลุยกันเลยเจสซาแคนนอน อย่าให้น้อยหน้าหุ่นอื่นนะ ชาร์จปืนครับ ข้างล่างบวกกันอยู่นะ ช่วยเพื่อนครับ ยิงฮะ ยิงครับ ยิงอ่านฮะเกือบตายครับผม ยิงฮะ ยิงอ่านทำไม ยิงครับ ยิงฮะ ยิงครับ ยิงฮะ ยิงครับ เกือบตาย หลบก่อนฮะหลบก่อนหลบก่อน ยิงฮะเรียบร้อย ผมยิงอะไรของผมเนี่ย ปืนเรา reload อยู่นะฮะ ข้างบนนะผม ตอนนี้สกอร์เรานำอยู่นะ เราไม่ไปโซโล่นะฮะเพราะว่าหุ่นเราเป็นหุ่นเหลืองมัน ไปโซโล่ไม่ค่อยไหวครับ ตอนนี้บูเรา overheat อยู่ รอนะฮะรอ support เพื่อนฮะ เฮ้ยเพื่อนเราหมายเลข5ไปโซโล่ครับผม หมายเลข5เราแตกนะฮะ เราตั้งปืนรอครับ ยิงฮะ ฉายปืนครับ ยิงฮะ ยิงจรวดไหมครับ หลบนิดนึง หลบก่อนฮะ ล้อมครับล้อมล้อม เพื่อนเราแตกเหรอ ฟันครับ โอ้ย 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 ฟันครับ ยิงฮะยิงกันทำไมครับ เอาเคาน์เตอร์ ฟันครับ เฮ้ย เหี้ยแล้วเฮ้ย เลือดเราเหลือ36ลุกขึ้นมา เฮ้ยเรียบร้อยลุกไม่ทัน <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวจริงเจอสู้ระยะประชิดนี่ลำบากนะเนี่ยอันนี้ด้วยผมควักอาวุธมาผิดอ๋อเจ้าเซตาพาซีมันเป็นหุ่นเหลืองเหมือนกัน อ่ะตอนนี้สกอร์ยังดูดีอยู่หรือเปล่าก็ดูดีอยู่นิดนึงนะฮะโอ้โหแต่หมายเลข5เลือดไม่หลอดนะครับผมจะตายแล้วนะโดนยิงไปกดยิงนัดเดียวก็ระเบิดแล้วฮะ เอ้ยหมายเลข2โดนลุมอยู่ฮะ เดี๋ยวผมต้องไปช่วยเขาฮะ เอ้ยแต่น่าจะไหวนะฝ่าเขารวมมาแล้ว อ่ะเกิดตรงหมายเลข2ครับต้องไปช่วยเขาก่อน ยิงฮะ ยิงครับ โอเคเรียบร้อย หุ่นเพื่อนมันบังไงเอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันแอบมีคนลงหุ่นปะผมเห็นแวบๆอ่ะ ใช่เมื่อกี้ผมเห็นมันมีคนแอบลงหุ่น แล้วก็แจ้งเตือนเพื่อนนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีคนแอบลงหุ่นครับ เดี๋ยวนะ อีกอาจไปก่อนครับเพราะว่าผมจำได้ว่าเมื่อกี้ผมเห็นเส้นไอ้นี่เห็นมีคนแอบลงหุ่น แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ได้อยู่แถวนี้กัน ระวังไว้ก่อนครับ อ้าวเป็นคนมาครับผม เฮ้ย เฮ้ยไม่ไรฮะเจ็บนิดเดียว ยิงฮะ เอาเพื่อนเราเคาน์เตอร์ได้สวยครับ ยิงฮะ ยิงครับ ยิงอ่ะทับไปฮะ โอ้ยโดนเต็มๆผมเนี่ย ลุกขึ้นมา ยิงฮะยิงครับ ยิงฮะ ฟันนะผมเอ้ยโอ้โหโดนร่วง <laughs> ให้ตายเถอะ เพื่อนมานัวกันตรงนี้ไงคนซวยกับผมนี่แหละเพราะว่าไอ้เจ้าเอสกันดั้มมันเป็นหุ่นแดงโอ้โคตรสวย ไม่ไรฮะยังสกอร์ยังนำอยู่นะฮะตอนนี้แต่หมายเลข5โดนไล่ครับผม ยังไงดีฮะหมายเลข2กับหมายเลข5หนีอยู่นะฮะ โอ้ยเพื่อนเราหนีหัวซุกหัวซุนเลยฮะ <laughs> เอาเรียบร้อยฮะหุ่นเพื่อนเราแตกไปแล้วนะครับผม ต้องรีบกลับไปช่วยนะฮะ สู้กันอยู่ข้างหลังข้างบนปะ มีคนแอบหลอยนะฮะ อึ๊บหลบก่อนฮะ ตอนนี้ เราค่อนข้างจะได้เปรียบนะฮะตรงเรื่องของจำนวนเลือดนะครับผมเพื่อนเราเลือดเหลือค่อนข้างจะเยอะนะฮะเพราะว่าเราเกิดใหม่เนาะ ฝั่งศัตรูเนี่ยเลือดเหลือน้อยครับ หลบนิดนึงฮะ ยิงครับ ไม่โดน ล็อกเป้าฮะ ชาร์จปืน ยิงฮะ ยิงครับไม่โดน ยิงครับ ยิงจรวดอัดฮะ เขาหลบนะ ยิงครับโอ้โหผมกลัวยิงโดนเพื่อนมากเลยอ่ะยิงครับยิงฮะเรียบร้อย ศัตรูเขาสั่ง air support นะครับต้องรีบหลบ หลบก่อนฮะหลบก่อนหลบก่อน อ้าวศัตรูเขาเรียกหุ่นมาแบบนี้ก็สวยสิครับ เอายิงไปโอ้โหติด ผมกลัวยิงโดนเพื่อนมากเลยไง ยิงจรวดนะฮะ ปืนยิงเข้าไปแล้วเรียบร้อย เอาหุ่นไม่เพื่อนไม่ขึ้นแต่เพื่อน เรียบร้อยนะเขาตายด้วย <laughs> ชาร์จปืนครับ ศัตรูอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผม reload ปืนก่อนดีกว่าครับปืนกระสุนจะหมดฮะ ควัก grenade เชิงมาครับ โอ้โหไอ้เราโดนยิงอะ เพื่อนเราเข้าไปบวกอยู่ฮะ ยิงฮะโอ้ย เราแทงให้เพื่อนก่อน โอ้ยแต่หุ่นแดงไม่ได้ <laughs> ลุกขึ้นมา โอ้โหเรียบร้อยหุ่นเราระเบิดหุ่นเรามาสู้ประชิดไม่ได้แต่เพื่อนเล่นล่อตรงไปข้างล่างผมจะช่วยยังไงเดีย โอ้โหเกิดมาเป็นกระสอบทรายชัดๆ <laughs> จบกันแล้วเจต้าแคนนอนผมให้ตายเถอะเพื่อนล่อซับไปเล่นสู้ประชิดแบบนี้ผมจะช่วยยังไงเดีย อ่ะแต่ก็นำอยู่นะฮะตอนนี้สกอร์ค่อนข้างจะดูดีมากเลยครับผมเรียบร้อยชนะนะฮะ โอ้ก็เกือบไปเหมือนกันแหละโอ้โหโดนยับยับเลยตอนต้นเกม ได้อยู่เป็นไงเจสตาแคนนอน โอ้ผมก็พยายามใช้ทุกอย่างที่มีนะแต่ทีนี้ว่ามันไม่ไหวจริงๆครับโดนหุ่นแดงไล่ฟาดเนี่ย <laughs> คือไอ้เจ้าเจสตาแคนนอนเนี่ยมันกันกระสุนดีมากครับผมแต่ข้อเสียนะฮะคือมันไม่กัดอาวุธประชิดนะฮะโดนฟาดทีก็หายไปเป็นข้อแล้ว <laughs> ยิ่งเจอหุ่นแดงนี่ยิ่งไม่ต้องสืบกับผมฟาดทีผมเกือบตายอ่ะเอาละครับผมจบกันไปเลยนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมกับเจสตาแคนนอนนะฮะคือหุ่นมันเนี่ยก็ค่อนข้างจะครบเครื่องนะฮะแต่ประเด็นคือด่านไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับผม <laughs> คือด่านนี้เนี่ยไอ้ที่ผมไปเล่นเนี่ยมันเป็นด่านที่เน้นการต่อสู้ระยะกลางกับระยะประชิดมากกว่านะครับผมถ้าถามว่าเจ้าเจสตาแคนนอนเนี่ยมันสู้ประชิดได้ไหมสู้ได้แต่ประเด็นคือมันต้องพึ่งเพื่อนนิดนึงนะฮะเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันไม่มี skill หลบหนีนะครับผม มันกลิ้งหลบไม่ได้นะฮะเวลาโดนโจมตีเนี่ยเราจะโดนยาวๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งเพื่อนนิดนึงนะฮะ แล้วก็ผมเองเนี่ยพยายามที่จะ ว่ายังไงดีอะพยายามที่จะหามุมยิงนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ขัดเพื่อนนะฮะ คือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะระวังเรื่องการยิงนะฮะต้องบรรจงยิงจริงๆถึงจะยิงนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนอยู่กันเยอะๆเนี่ยผมเองไม่กล้ายิงเลยนะฮะคือกลัวโดนเพื่อนนะครับผมผมเลยพยายามที่จะไม่ขัดเพื่อนนะฮะผมเลยพยายามหามุมยิงเท่าที่จะทำได้นะฮะแต่ประเด็นคือบางทีมันก็ยิงติดบ้างนะ <laughs> แต่ผมพยายามที่จะไม่ซัดเพื่อนนะครับผมผลปรากฏก็คือผมก็โดนหุ่นแดงฟันยับๆนะครับผมเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่สามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้มากสักเท่าไหร่นะฮะด้วยความที่ว่าเพื่อนแม่งล่อไปสู้กันในที่แคบไงแล้วผมจะสู้ยังไงล่ะเนี่ยผมจะช่วยยังไงเนี่ย มันก็ช่วยไม่ได้นะครับผมก็สกอร์มันก็เลยอาจจะดูน้อยๆไปนิดนึงนะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมแต่ผมก็พยายามทำให้เต็มที่นะฮะ ถ้าถามว่าเจ้านี่มันดีไหมผมว่ามันสุดยอดมากนะหุ่นค่อนข้างครบเครื่องมากครับผมทั้งเรื่องของการทำ damage การทำ stun เนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้างจะครบนะฮะแต่ทีนี้ว่าเราต้องจัด set slot ดีๆนะครับผมต้องจับอาวุธให้แม่นนะฮะว่าไออาวุธแต่อย่างเนี่ยระยะการยิงมันประมาณไหนใช้อาวุธตรงส่วนเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผม บางทีนี่ผมยิงไปผมก็ยิงว่าวเหมือนกันนะ <laughs> โอเควันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ